สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมดอลล่านะครับ อ่านะครับมื้อนี้นะครับกสีมา ถามคุณยายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คุณยายเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันนะครับ เพิ่นเว้าให้ฟังนะครับ วันนี้เห็นว่าเพิ่นฝันดีนะครับ พี่น้องก็เลยอยากเอาคลิปนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะหรือเอาไป แปลความฝันซอยกันนะครับเพราะว่าคุณยายนะเพิ่นฝันคิวอีพี่น้องฝันคิวก็คือฝันแม่นนะครับ พี่น้องภาษาบ้านเฮาเนาะครับเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นฝันว่าจังใดนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็นั่งอยู่เฮียนไหนแล้วพี่น้องผมกลับไปเฮ็ดงานมานะครับ มื้อนี้ก็เลยอยากเอามาลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ผมเดี๋ยวจังไดเฮาไปฟัง พร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ คุณยายเพิ่นนั่งอยู่นะครับผม
ถ้าก่อนเขาเจ้าได้เป็นโตรถบอกเขาเจ้าฝันได้เป็นโตเนาะฮะก่อนเนาะ
ครับ
เป็นโตเป็นโตตรงเลยเนาะข้างล่างเนาะ
ครับ ไอ แม่ตู้ฝันว่าจังไดครับ หรือว่า
อันแม่ตู่
ความฝัน
บ่ได้ฝันดอกผู้ฟังเขาเจ้าผู้ฝัน
อ๋อ
อืมผู้เขาฝันมาเออเขาฝันมาบอก
อ๋อฟังผู้ฝันมาบ่ครับผม
เขาบอกสู่ฟัง
ครับ
เนี่ยก็เลยสิเอามาแก่สู่หมู่ฟังเอามา ให้หมู่เบิ่งผู้เห็นนำ
อ๋อครับ เพิ่นฝันว่าจังไดครับอัน
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลาเพิ่นได้ปลาหลายว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อเป็นปลาอิหยังครับผม
เป็นปลานิ่น
อ๋อ ปลานิลบ่ครับ
เออเพิ่นได้ปลานิ่นว่าซั่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลา
อ๋อ ปลานิลอย่างเดียวเลยบ่ครับผม
ปลานิ่นจักเพิ่นปานเพิ่นได้แต่ปลานิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ เพิ่นคือได้ปลานิลครับ
เพิ่นได้เพิ่นจักเพิ่นฝันจักมันมาจังไดว่าอะไรเพิ่นว่าเพิ่นได้ปลานิ่นเต็มกระสอบว่าซั่นเพิ่นว่ามีแต่ปลานิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อครับ แล้วบัดนี้
เพิ่น
ไอ้ เพิ่นฝันคิ้วบ่ครับ ตามที่รู้
คิวตามที่ฮู้มาเพิ่นคิวงวดที่งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันถูกตรงๆเลย
บ่ครับผม
อืมตรงๆเลยล่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นก็แล้วมาเฮ็ดต่ออีกเพิ่นว่าต่ออีกมาเลยนะนี่
บ่ครับ
เพิ่นเฮ็ดไว้ให้แล้วนี่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นตีให้แล้ว
เพิ่นตีให้แล้วแล้ว
ตีให้แล้ว
แล้วแม่ตู้ตีว่าจั่งใดครับที่เพิ่นฝันน่ะ
แม่ตู่ตีว่าฝันว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลาแม่ตู่ตีว่า หกแปด
บ่ครับ
จ้ะ หกแปดแม่ตู่ตีหกแปด
คือตีหกแปดครับผม
ปลาแปดเพิ่นตีเป็นหกแปดตัวปลาเนาะ ปลาก็แปดเนาะฝัน
คือเขาเจ้าฝันแล้วเขาเจ้าก็เลย
ตีมาให้อืมพ่อให้ฟัง
มาเว้าให้ฟัง ก็เลยอยากเว้าให้ฟังต่อ
เดี๋ยวให้ฟังต่อ
ครับผม อยากเอามาฝากลูกฝากหลานนะครับ
ฝากลูกฝากหลานไว้
ครับผม อันนี้ก็คือ หวยความฝันนะครับฝันว่าได้ปลานะครับเนาะ
ความฝันเขาฝันได้ปลา
ฝันว่าได้ปลา เอ้าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสิแปลว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง
แปลว่าจังไดเนี่ยเพิ่นแปลให้มาเนี่ยเพิ่นแปลผู้เพิ่นฝันเพิ่นแปลให้แล้วนั่น
ปลานิลอย่างเดียว
ปลานิ่นอย่างเดียว
นะครับ คันแม่นแปลนี่ผมก็สิแปลเป็น เป็นเจ็ดเป็นแปดพู้นแหล้วครับ
เป็น ขันซ่าอันขันซ่าขันผู้ฝันเพิ่นไปบ่แปลนี่แม่ก็สิฝันว่าเจ็ดนั่นล่ะ
บ่ครับ
เจ็ดแปด
อ๋อคันตีก็คือเจ็ดแปดเนาะครับเนาะ
แม่สิฝันเจ็ดแปดจ้ะเออ คันแม่เป็นผู้ฝันแม่สิว่าเจ็ดแปดล่ะอันนี้เขาเจ้าว่าบ่แม่นเขาเจ้าตีให้มาว่าจังซั่นเด้อ
ครับ อ๋อเขาเจ้าตีให้มาเนาะครับเนาะ
เขาเจ้าตีให้มาว่าจังซั่น
อ๋อ ก็เลย
ก็เลยเอาแนมเขาเจ้าตี
เอาตามที่เขาเจ้าตีมา เขาเจ้าก็เขียนให้แบบนี้เลยบ่ครับ
เออเขาเจ้าเออเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าแม่นเนาะก่อนเขาเจ้าก็ว่าคักเนาะ
อ๋อ บ่ครับ
ก่อนเขาเจ้าก็ถูกตรงๆเนาะ
งวดก่อนเขาเจ้าฝันคือกันบ่ครับ
เขาเจ้าฝันคือจั่งใดเขาเจ้าว่าฝันเป็นโตโลดเดะหากรก็ได้
อ๋อ
เจ้าเป็นโตมาโลดว่าซั่นหากร
ครับ
อันก็เป็นโต
นี่ก็เป็นโตซั่น
ฝันเป็นโต แต่อันนี้ฝันว่าจับปลาเขาเจ้าก็เลยแปลให้เป็นสองหกแปดนะครับ
จับปลา เขาเจ้าเลยแปลให้ เป็นสองหกแปด
แล้วก็หกแปดแปดหกมันสิบ่เป็นตัวอื่นได้อยู่บ่ครับ
คันซาบฟันปลานี่มันบ่เป็นตัวอื่นได้เป็นแปดเป็นแปด
ครับ อืม
เขาเจ้าฝันเป็นโตนำอยู่จั่งซี้มันก็สิแม่นคือเขาเจ้าฝันงวดก่อนล่ะเขาเจ้างวดก่อนก็เป็นโตเนาะ
เขาเจ้ามีสูตรเบิ่ง
เขาเจ้ามีสูตรเบิ่งของเขาเจ้าอะนะ
อ๋อ เขาเจ้าแปลตามสูตรของเขาเจ้า
จ้ะตามสูตร
ครับผม
แปลตามสูตรเขาเจ้า
เออเขาเจ้ามีสูตรเบิ่ง
อืม
คนบ้านใดครับ
คนอยู่บ้านเรานี่ล่ะเอออยู่นี่ล่ะเขาเจ้าก็เคยนั่นอยู่เคยฝันเคยนั่นถือเรื่อยอยู่ตะกี้เขาเจ้าก็มาเรื่อยอยู่ล่ะหาอั่นหายายตะกี้เขาเจ้าก็มาดู๋ดู๋
บ่ครับ อ๋อ ครับ
ลูกหลานนั่นน่ะ
เออลูกหลานนี่ล่ะอือ
ครับ ครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นหวยฝันเนาะ อันบ่
เป็นหวยฝัน
บ่แม่นคุณยายฝันเนาะครับเนาะ
บ่แม่นคุณยายฝันดอกเพิ่นฝันมาก็เลยเว้าสู่ฟังเพิ่นเว้าสู่ฟังจ้ะ
ครับครับเพิ่นฝันมา ตอนแรกผมนึกว่าเป็นคุณยายฝัน ผมก็บอกท่านผู้ชมว่าคุณยายฝันอย่างดี
คุณยายฝันอย่างดีนั่นล่ะ
นะครับ
ก็ฝันก็เคยเดินนำกันเนาะลูกหลานเนาะเขามาเขาเว้าสู่กันฟังเนาะ
ครับ แก้ข่าวเด้อพี่น้องเบิ่งหนึ่งหั้นตอนแรกนะบอกว่าคุณยายฝัน
ก็แก้ข่าวจ้ะ
อันนี้บ่แม่นนะครับก็คือเป็น
อันนี้บ่แม่นคุณยายฟังเขาเจ้ามา
อ่า คุณยายฟังเขาเจ้ามานะครับ
ฟังเขาเจ้ามา หากรเขาเจ้าก็ถือก็เลยจะเว้าสู่ฟังซั่นดอก
บัดนี้ ครับ ครับ เพิ่นก็เลยอยากเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
เว้าสู่ฟังจ้ะ
นะครับ จั่งได้เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางก็แล้วกัน
พิจารณาเบิ่งตั่ว
หลานหลานบอกว่า
ครับผม
อ่าหลาน
หลาน
ครับ หลานฝัน
หลานเพิ่นฝัน
ครับผมฝัน ฝันแม่นพร้อมว่าซั่น
ฝันแม่นพร้อม
โอ้ ลม
ให้ซื้อล่างซื้อบนนำแหน่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นไว้ให้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ให้
ครับผม ครับ เพิ่นก็เลยเขียนมาให้เลยนะครับพี่น้องนะครับ
เขียนมาให้เลยนั่นล่ะ
บ่ได้เบิ่งบ่ทันก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมนี่ นี่ครับบ่หลายตัวพี่น้องนะครับสองหกแปด
สองหกแปด
เน้นเน้น
แล้วก็หกแปดแปดหกอุ้ยตรงกับหวยพ่อพ่อน้อยดาวเรืองนะครับ
เน้นเน้น อือ
พี่น้อง
จ้ะเน้นเน้น
หวยพ่อน้อยดาวเรืองเพิ่นให้มาตัวเดียวเลยนะครับ พี่น้องแปดหกคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะครับก็สิเห็นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ก็มีแนวโน้มคือกันนะครับ ผมสองหกแปดก็เลขงามอยู่เด้ล่ะ
ไกลอยู่ ก็เลขงามคือกัน
ครับผม
มันมีทางสิออกได้
ครับ
หากรยังออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดได้เนาะอันนี้ก็สิมันมาใกล้ๆเคียงกันล่ะ
ครับ ครับอิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับหวย
เพิ่นมี
เออเกิด
นี่
เพิ่นมีตำราเบิ่ง
เป็นได้
ครับ
มันว่าจั่งซั้นมันมีตำราเบิ่งสองหกแปด
อืม เพิ่นมีตำราเบิ่งบ่แม่
มันมีตำราเบิ่ง
มีตำราเบิ่ง
ครับ
แล้วเขาจะมีตำราเบิ่งหั่นล่ะ
อันนี้ก็นั่งอยู่กับแม่ขวัญพร้อมนะครับ
เออ
เบิ่งอยู่ตำรา
แล้วบ่เข้ากันกับหวยเจ้าบ่แม่
เข้ากันอยู่
ตัวใด
เอ่อโอ๊ย แนวอั่นบ่มักยังมาถามอยู่เนาะ
<laughs> เอาก็ถามเบิ่ง
ถามเบิ่งตัวเนาะถามเข้ากัน
คันเป็นเจ้าตีเจ้าตีเป็นหยังฝันอะไรจับป่า
แปดแปดนั่นแหล้วกับกับหกแปดแปดนั่นแหล้ว
จับปลานี่มันเป็นเจ็ดอยู่เด้ก็เจ็ดแปดนั่นเด้มันมันเขาเท่า
ครับ
เจ็ดเจ็ด
คันแม่นแม่ฝันนี่แม่สิตีเจ็ดแปดมันออกไปแล้ว
เจ็ดแปดมันออกไปแล้ว
ครับอ๋อ
บัดนี้มันมา
อืม มันผันมาหกแปดมันผันมานี่อีกบัดนี้
บ่แม่นอันนี้เบิ่งในตามสูตร สูตรมันมาจั่งซี้
ครับ
อันที่ฝันเนี่ย อันที่คุณยายบ่บ่เว้าหมดซื่อๆ
เออ
ที่เขาหว่านแหอันที่ฝันนั่น
อ
หว่านแหดึงขึ้นืมาเห็นแต่ปลาน่ะนะ
ม
โอ้
ครับ
มันก็เลยมีสองหกแปดขึ้นมาจังซี่
โอ้
ครับ
ตามตามสูตรมันเขาเบิ่งตาม
ตามสูตรมัน
ครับ
สูตร
อันนี้ของ
ก็เลยนี่
คุณแม่ขวัญแปลเป็นหยังก่อนแม่
ก็แปลบ่ได้แปลยากนี่มันมาตามสูตรแล้ว
ของแม่มาตาม
อ๋อ
คืออยู่ใน
สูตร
มันมาตามสูตร
สูตร
แต่สูตรมันมีโต
เออเขาเจ้ามีสูตรเบิ่ง
โอ้มีสูตรเบิ่ง
อ๋อ
มันมาสูตร
พอฝันแบบนี้เขาเจ้าก็แปลเป็นแบบนี้เลย
ก็แปลมาแบบนี้เลยเขาเปิด
แปลแบบนี้เลยแต่ว่ามันมา
อ๋อ
ตำราเขาจะเบิ่งเลย
มันมามันมีสองโตแต่เขาเจ้าให้โตเดียวมาเน้นๆเขาเจ้าจ่อใส่ตัวนี้เลยสองหกแปด
อ๋อเป็นตำรา อืม
สองหกแปด
ตามที่จริงมันมีตัวรองอยู่
ครับ
สองแปดสี่เขาเจ้าว่าเอาเขาเจ้าว่าเอาตัวนี้มันเคยออกตัวนี้
อืม
มันเคยออกตัวนี้เพราะว่ามันเน้นตัวนี้เรียกว่าเขาว่า
ครับ
ตัวนี้เขาเจ้าเลยเอาตัวนี้
เน้นเน้นตัวนี้แหละ
แล้วแม่ แม่ตู้เคยฝันแบบ ฝันคิ้วบ่ครับ
คันซ่าไม่ตู่ฝันนั่นฝันคิว
โอ้ยตู้กันฝันเพิ่นฝันคิวนั่นแหล้ว
ฝันคิว
บ่ครับ
ห้านั่นฝันออกสามศูนย์นี่ฝันว่าไปเฮียนนั่น
อ๋อ บ่ครับ
ขี่สร้างเขาเฮียนสามตัวฝันนั่นนั่งรอไปตีสามสามแม่ก็ตีสามศูนย์
เออก็คือ
เออก็ถืออยู่นี่
อืม ครับ
ยายกันยายฝันเราก็ตี
คันยายบ่ใครฝันยายบ่ใครฝันเดี๋ยวนี้ยายบ่ใครฝันยังวะ <laughs> คันมันฝันก็สิพลาดกันอยู่ดิของยายมันก็สิอันตัวเดียวกันอยู่เพราะว่าฝันว่า
ครับ อืม
อันนี้ของร้าน
เอออันนี้ของหลาน
ครับ
เมื่อฝันคืนนึงจำบ่ได้จักว่าผู้ฝันว่าจังใดยายตุน่ะเอาให้
ครับ
ว่าสามแปดได้ล่ะของยายฝันสามแปด
อืม
อืม
ครับ อันงวดนั้นบ่ครับ
เขาเจ้าตีให้เขาเจ้าตีให้เป็น
งวดนี้ละงวดนี้ละ
อ๋องวด
บ่
เขาเจ้าตีให้ยันฝัน
นี้ของยายก็ฝันนำบ่ครับ
ยายกับฝัน
เองยายฝันเองในสามแปดเนี่ย
อ๋อฝันเองนี่สามแปด
เพิ่นก็เลยหมู่เพิ่นเลยตีให้
เออ โมก็ตีให้
อ๋อหมู่ตีให้เป็นสามแปด
ตีให้
ฝันว่าจั่งใดครับ อันสามแปด
ฝันว่าเขาเอามาเขาเอามาเขาว่าเขาเอาหวยมาเอามาตัวใดเขาว่าเขาเอามาสามสามแปดเขาว่า
อ๋อ นะครับผม
ยายก็เลยว่าเอ้าอหย่างคือจังฝันไปจังสีจังว่าน้องหนูเอามาเนี่ยจังว่ามันเป็นจังซี่ล่ะฝันมาจังว่าเป็นจังซี่เอ้า
ครับ
มันก็ใกล้เคียงกันอยู่ดีล่ะเนาะ
อ๋อ มันใกล้เคียงกัน
เออ ใกล้เคียงกันอยู่ดีล่ะเออ
สามแปดของเพิ่น
อืมของเพิ่นสาม
ครับ
ผักบ่ได้ลงให้
ของเพิ่น
ปากกาแดงได้เอามาบ่แม่
อืม
บ่ได้ปากกาแดงอิหยัง
โอ้ยปากกาแดง
เดี๋ยวก็ซั่น
ครับ
เอาเรียกคุณยายให้เพิ่นเบิ่งนำ
เอาเลขคุณยายนำเลยนะครับผมเดี๋ยวสิเขียนเลขคุณยายลงให้เบิ่งนำเนาะพี่น้อง
เพราะว่ามันเขาเรียกอาจารย์ห้องฟ้าขาด
จ้ะจ้ะ
เนาะ นะครับผม
มันเขาเอาเรียกอาจารย์ห้องฟ้าขาด
ครับ
สามสามแปดก็สั่นว่าอันหนูเอามาเด้ว่าสั่นเลขอันนี้ว่าสั่นแน่
สามแปด ยาย
ครับ อันนี้ก็เป็นเลขฝันของ
บุญ อืม เลขฝัน
อ่า ลูกของหลานนะครับเนาะที่
จ้ะอันนี้ของร้านเนี่ยตัวนี้คือฝันคิวจ้ะ
ฝันคิวนะครับผม ก็เลยเอามาให้
เอามาบัด
คุณยาย
คุณย่านี่ฝันอยู่ฝันพิจารณามึงอืม
พิจารณาเบิ่งนะครับผม วันนี้คุณยายก็เลยอยากเว้าให้ลูกให้หลานฟังอีกตอนหนึ่ง
เดี๋ยวว่าให้ลูกให้หลานฟังตอนหนึ่งว่า
ครับอยาก
ก็อำไว้ของเจ้าของว่าจะเปิดว่าเปิดว่ามันดอก
ให้ ครับ
<laughs> คันฝันคันฝันดนๆยังฝันกับคิวอยู่
ครับผม
อาฝันว่าสร้างเขาเฮียนแยกขวนสามตู่คนขี่สามคน
ครับ ครับ งวดนั้นเนาะครับเนาะ
ว่ามันถือเอองวดนั้นว่าได้ได้ได้หลอดว่าสามสามแม่ว่าสามศูนย์
ครับ แต่งวดนี้มี
เจ้างวดนี้บอกโตเลยเขาว่าเอามาเท่าใดเอามาจากไสหวยเขาว่ามาสามสามแปดเขาว่า
อ๋อ มาสามสามแปด
เออสามสามแปดดิแม่ใหญ่ว่าสั่นเขาว่าแม่ใหญ่เขาเอิ่นย่ายดอกแม่อันหนูเอามาสามสามแปดเดินฝันเกี่ยวเขาคือคนทำงานรวมกันอยู่ในวัดนี่ล่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ฝันเกี่ยวเขา สามสามแปดว่าซั่นเขาว่า
อืม
เอาจังว่ามาได้ยินเห็นหัวตัวนี้เอา มันคือสิเข้าค่ายกันซะเนี่ยนั่น
ครับ มันที่ออกคล้ายๆกันเนาะครับเนาะ
เออ
เจ้ารวดมันเจ้าก็ตัดเอาหรอก
เจ้าสิตัดเอาตัวเนาะเจ้าตีเอาตัว
ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องจังไดก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ความฝันที่ฝันว่าอ่าจับปลานะครับ มีแต่ปลานิ่นนะครับ มีแต่ปลานิ่นก็พ่อแม่พี่น้องสิตีเป็นจังไดสิแปลเป็นจังไดนะครับ
สิแปลเป็นได้ก็แปลอืม
ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเนาะพี่น้องนะครับ เพื่อเอาไปเป็นแนวทาง
ชาวบ้านเฮาเอิ้นว่าตึกแหเกิด
เบิ่งนำกันนะครับ
เบิ่งตึกแหนั่นล่ะ
ปืนมากเจ้าเลยเอา
ครับผม
มัน
ก็จะว่าจับปลากับตึกแหก็จับคือกันนั่นล่ะ
บัดนี้ส่วนหวย ส่วนหวยคุณยายฝันนะครับ อันนี้คือเพิ่นฝันได้เป็นโตนะครับ
ก่อนว่าได้เป็นโตเลยมาได้โตโด
คุณยาย
ก็
อืม
คุณยายฝันคุณยายก็คุณยายสิบ่บอกย่านมันบ่
คือ ครับ
เอ
คิว
อย่านบ่คิวอืม
สาม สาม
เพิ่นก็เคยฝัน
สามสามแปด
แปดนะครับผม
จ้ะ
อันนี้คือคุณยายฝัน อันนี้ครับ อันนี้คือคุณยายนะครับผม อันนี้คือคุณยายนะครับ
จ้ะ
ส่วนอันนี้ก็คือหลานนะครับ
อันนี้คือหลานหลานสาว
หลานนะครับ
เออหลานอืม
อัน อันเสียงมันที่เพิ่นนำนั่นเพิ่นสิว่าเลขงวดได้อีกล่ะ
ครับผม นะครับ อันนี้งวดวันที่สองนะครับ พี่น้อง วันที่สองเดือนห้าหกสี่
หกสี่
นะครับผม
เข้าใจแล้วเขาเจ้าเข้าใจอยู่ดอก
ทึ่งเขียนพร้อมทึ่งทายพร้อมพี่น้องเอ้ย
ไอ้บอก
นะครับผม
เขาเขาเขา
<laughs> บ่ได้เอาไม้ขาตั้งมา
จ้ะของ
<laughs> นี่ครับผม
ของหลานบ่เขากับของยายเขาก็ได้
ครับผมอันนี้ก็คือหวยฝันว่าจับปลาได้หลายๆตัวนะครับ ตึกแหบ่แม่เพิ่นว่า
ตึกแห
เพิ่นว่าตึกแหนะครับ
ว่านแหบาทเดียวได้ขึ้นมาบัดนี้
วานแห
เพิ่นมีเพิ่นมีตำนานคือตำราเบิ่งอยู่เพิ่นได้
อ๋อ
สองหกแปดคือตัวเน้นเพิ่นเลย
ครับผม
มานี่
เพิ่นก็เลยตีเป็นสองหกแปดเขียนให้คุณยายมานะครับคุณยายก็เลยเอามาเว้าต่อนะครับผมก็เลยขออนุญาตนะครับ
อันนี้คุณยายมา ยายมาบอกต่อฟังเออก็เลยขอ
ผม ขออนุญาตถ่ายคลิปลงนะครับ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ พี่น้องเบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ของคุณยาย
ผม ผู้ใดมักนะครับก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลย
เขาอาจารย์ห้องฟ้าขาด
บอก
นะครับสามแปดตรงกับหวยอาจารย์ท่องฟ้าขาด
เขาอันอาจารย์ห้องฟ้าขาด
แปดหกตรงกับของอ่าลุงของพ่อน้อยดาวเรื่องนะครับ พี่น้องกับมีแนวโน้มคือกันนะครับ ผมจังได้เอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันนะครับผู้ใดมักก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยนะครับ หรือเอาไปเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่แน่เด้ ผู้เขาเขาเขาจะเล่นหวยเล่น
นะครับ ผม
ของ
เบิ่ง
รัฐบาลก็ได้
คุณยาย
ว่าท่านก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เออ
ของคุณยายตรงกับอาจารย์ห้องฟ้าขาดเด้อ
ครับ
บ่
สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีเท่านี้แล้วพี่น้องนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี ถูกหวยรวยๆเฮงกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ผมสวัสดีครับ
เอาเอารางวัลที่หนึ่งที่สองนะจ้า